ค่ะพี่น้องคะอันนี้เรามากินกันค่ะพี่น้องคะที่เราเสียเงินแล้ว
Vad gott det här var.
ก็มากินตรงนี้อาหารเช้า เอาบรรยากาศอาหารเช้ามาให้ดูค่ะ โอ้ คนหลายคักหลายแน่ค่ะพี่น้องค่ะอันนี้ก็ นี่ อาหารฝรั่งค่ะ พี่ข้างในไหมพี่ข้างในไหม
Jeg er så enig. Hæ? Kan du gi meg kniven min der? Jeg må bare hente den. Eller gi meg kniven min der. Skal jeg bare snike til noe smør?
Sånt här kan man göra hemma.
อยู่ข้างในร้านอาหารค่ะพี่น้องคะแอบถ่ายเมืองคาวบอยร้านอาหารของเขา แล้วก็แอบถ่ายด้วยพี่น้องเด้อจะไม่บรรยายนะคะ อันนี้ก็คือเก้าอี้โต๊ะนั่งกินข้าวของเขาเป็นแบบนี้แล้ว ก็
Tar du min med då? Den är tung.
อันนี้ก็ก่อปูนทำเป็นโต๊ะค่ะพี่น้องค่ะก่อปูนทำเป็นโต๊ะ โต๊ะใหญ่แบบนี้ แล้วก็อันนี้ใช้หนังวัวค่ะพี่น้อง หนังวัวทำเก้าอี้ ทำโซฟาเก้าอี้นั่งกินข้าวนั่นแหละค่ะพี่น้อง นี่ก็คือหนัง หนังวัว หนังวัวค่ะ หนังวัวค่ะ แอบถ่ายมาให้ดูค่ะพี่น้องค่ะ เมืองคาวบอย
Och du, det är ju bara att göra bort sig och säga att man är rädd för det här.
ไปค่ะพี่น้องค่ะ เดี๋ยวมาดามหน่อยแอบถ่ายให้ดูนะคะในร้านอาหาร
Kom nu då.
อย่าปากด้วยพี่น้อง อ้าวท่านยาฮอ Telefon.
Oj, du får titta dig för.
Lite köligt på morgonen.
Ja, på morgonen är köligt.
Lite kallt. Ja, lite kyligt. Ja, jag tog, tog på mig en tröja. Ja. Bara sitter och nyser på på utsidan. Jag bara sitter och nyser.
แอบถ่ายด้วยพี่น้องเด้อ ดูเอาค่ะพี่น้องค่ะบรรยากาศในร้านอาหารของคาวบอย สุดยอดเลยค่ะพี่น้องค่ะ แอบถ่ายแอบถ่ายเด้อค่ะ อันนี้ห้องน้ำค่ะพี่น้องค่ะ ห้องน้ำห้องน้ำค่ะพี่น้องค่ะ ห้องน้ำห้องน้ำ เดี๋ยวติถ่ายให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ห้องน้ำก่อนห้องน้ำเพิ่นก่อนค่ะพี่น้องค่ะ ก่อนห้องน้ำ ถ่ายวิดีโอแอบถ่าย แอบถ่าย พี่หน่อยเดินออกมาก่อนเด้อ ข้างในทางเข้าค่ะพี่น้อง ทางเข้าค่ะ อันนี้คือทางเข้า ร้านอาหารคาวบอย เขามี เขาเรียกอะไรนะพี่ เอ่อ จำลองอะไรนะ
วัวกระทิงเหรอ
วัวกระทิงจำลอง ภาพจำลองหลาย แบบนี้ค่ะพี่น้องค่ะ คงจะหลายร้อยพันปี
Leaving no trace on the land. Like the Indians with whom they were at peace, they wanted nothing beyond what they found and little of that. The mountains, the forests, the harsh country were as unchanging to them as the stars, just as unyielding. Far behind the mountains, beyond the rolling plains, they had left the people east.
อันนี้ออกมาด้านนอกปากทางเข้าค่ะพี่น้อง อันนี้ทางเข้าค่ะ ทางเข้าร้านอาหาร เขาคงจะเริ่ม จัดกิจการกิจกรรม เนี่ยค่ะพี่น้องค่ะ คงจะเริ่มจัด กิจกรรมต่างๆ เนี่ยถนนใหญ่ทางเข้า เมืองคาวบอยค่ะพี่น้อง เขากำลังจะเริ่มแสดงอะไรกันไม่แน่ใจเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะคะ เพราะว่ามาดามหน่อยก็เพิ่งมาครั้งแรก มันอยู่ทางตอนใต้ของประเทศสวีเดนค่ะ อันนั้นก็คือร้านอาหารที่เราเข้าไปตะกี้ค่ะ นั่นคือปากทางเข้าที่เราเข้าไปตะกี้ เราก็มานั่งอยู่ตรงนี้ค่ะ อันนั้นทีมเรา ทีมเราลูกสาว อยู่ตรงนั้น ร้านอาหารที่เราเข้าไปตะกี้ค่ะ แล้วก็นั่งรวมตัวกันที่นี่ ตอนนี้เก้าโมงครึ่ง จะเข้าไปข้างใน โอเคนะคะ ค่ะพี่น้องอีกมุมหนึ่งค่ะ ทุกคนตอนนี้เขาจะเริ่มเปิดประตู สิบโมงเช้า สิบโมงเช้าเริ่มเปิดอีกสิบนาที พวกเราก็รอเข้า แล้วก็นู่นคือเขา รอเปิดประตูค่ะพี่น้องค่ะทางเข้าตรงนู้นล่ะค่ะ นี่ค่ะที่คนรอเยอะแยะ น่าจะเปิด สิบโมงค่ะ หลังจากที่กินอาหารเสร็จแล้วก็เปิดอาหารให้กินก็ แปดโมงถึง สิบโมง หลังจากนั้นแล้วก็ ตรงที่จะเข้าไปดูคาวบอยอย่างที่ว่านั่นแหละค่ะ ทางเข้าคนก็รออีก สิบนาที สิบโมงค่ะ อีก สิบนาที สิบโมงเดี๋ยวเราเข้าไป กับเขาตรงนั้นแหละค่ะพี่น้องค่ะ รออีกสักครู่นะคะ พี่น้องค่ะ เดี๋ยวจะแอบถ่ายมาให้ดูค่ะ กำลังประตูกำลังจะเปิดแล้วก็ เขากั้น กั้นเส้นทางเข้าค่ะ พี่น้องค่ะ จะต้องเดินวน อ้อมไปอ้อมมาตามที่เขาตั้งให้ดูค่ะ อ้อมไปอ้อมมาตามที่เขาตั้งแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะพี่น้องค่ะ เป็นทางเข้าที่เขา กั้นไม้ไว้แบบนี้ เพื่อเราเดิน เข้าแถว นู่นค่ะ เข้าแถวแล้วก็เดินออกมา นู่นค่ะ นี่ก็ทีมงานเราค่ะ ยี่สิบเลยค่ะ พี่น้องค่ะ ยี่สิบกว่าได้มั้ง ทีมงานเราค่ะ ทีมงานเรากำลังจะเข้าไปเหมือนกันก็รอคิว เหลืออีกประมาณ ห้าหก นาที กับบรรยากาศค่ะ ทางเข้าก็รอแบบนี้ ครั้งแรกเหมือนกันค่ะ ที่มาดามหน่อยเคย เพิ่งจะเคยมา ครั้งแรกเมืองคาวบอยค่ะ ทางตอนใต้ของประเทศสวีเดน รอเข้า ลูกสาว กับป้าป๋า แล้วก็ทีมงานมาจากประเทศนอร์เวย์ อันนี้ก็เป็นหมอจากประเทศฟิลิปปินส์ค่ะ แกเป็นหมอประเทศฟิลิปปินส์ อยู่ที่ทำงานที่ประเทศนอร์เวย์ แกมาเที่ยว กับทีมงานเรา ลูกสะใภ้ของพี่สาวค่ะ โอเคนะคะ เปิดแล้วค่ะ ประตูเปิดแล้วค่ะ พี่น้องค่ะ ประตูเปิดแล้ว เข้าไปค่ะ โอ้ ผู้คนเยอะแยะมากมายเลยค่ะ พี่น้องค่ะ ผู้คนเยอะแยะมากมาย เปิดแล้วค่ะ สิบโมงตรงเป้ง เนี่ยค่ะ
Howdy.
ทางเข้าค่ะ สิบโมงเช้าเปิดค่ะ ที่นี่ ที่นี่เมืองคาวบอย เมืองคาวบอย
Noi, missade du det där uppe? Missade du vad de hette nu då?
วะ
<laughs>
ค่ะพี่น้องคะผ่านประตูเข้ามาข้างในแล้วค่ะพี่น้องคะตะกี้ติดที่ประตูประมาณ ยี่สิบ นาทีได้ เพราะคนเยอะเขาต้องมีการตรวจ เพราะว่าเรามีการบุ๊กทางอินเทอร์เน็ตค่ะ ก็เลยต้องช้านิดนึงเข้าประตูมีการตรวจเช็คโค้ดค่ะพี่น้องคะบาร์โค้ดนะคะ ที่เรา book มาล่วงหน้าสองเดือนที่
Mamma,
แล้ว
du, miss, du missar allt det roliga. Titta här.
พอเราเข้ามาข้างในก็จะเป็นแบบนี้ค่ะพี่น้องค่ะ ที่นี่เมืองคาวบอยประเทศสวีเดนค่ะพี่น้องค่ะ มาดามหน่อยก็เพิ่งมาครั้งแรกเหมือนกันนะคะ ก็เอาบรรยากาศมาให้ดู เนี่ยค่ะ ข้างในก็จะเป็นแบบนี้แบบนี้ค่ะตะกี้เราเข้ามาตรงนี้
Ska vi gå i souveniraffären?
ค่ะ เนี่ยค่ะพี่น้อง อ่ะ ทีนี้ก็เข้าไปดูตามอัธยาศัย เขาคงไม่ว่ามั้งในการถ่าย
Vad sa du?
De har teater klockan elva som
Jaha.
Mm. De har timmar. Hon har den.
เนี่ยค่ะพี่น้องค่ะ ที่นี่เมืองคาวบอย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 ประเทศสวีเดน
De har tid här någonstans som de ska spela här. Någon tid här eller?
เขามีการร้านค้า ขายของ อ้าวร้านค้าบอกพี่
นี่ร้านค้า
อันนี้คือร้านค้าค่ะพี่น้องค่ะ เขาจัดอย่างสวย
Du kan ju inte gå så där hela tiden. Du missar ju massor, mamma.
เอา jag visar dem också. Jag excited du vet.
Ja, men
เออ
det, det är ju du.
นี่ก็อีกมุมหนึ่งค่ะพี่น้อง สวยงามมากๆเลยค่ะ อันนี้ก็เป็นกองไฟแต่เป็นไฟปลอมค่ะพี่น้องค่ะ เป็นไฟปลอม เขาทำได้อย่างไร ไฟปลอม นี่ก็อีกมุมหนึ่งสวยงามค่ะพี่น้องค่ะ ร้านขายของที่ระลึกค่ะพี่น้อง ส่วนมากก็เกี่ยวทุกอย่างเกี่ยวกับคาวบอยนี่แหละ อันนี้ก็ไฟปลอมค่ะพี่น้องค่ะไฟปลอมไฟปลอมเขาเฮ็ดคือคือ เป็นก่อไฟไฟปลอม แล้วก็มีกาต้มน้ำค่ะ
Nu är alla andra borta nu. Jag vet inte vart de är någonstans.
Inte bakom.
Nej.
Ja. อีกมุมหนึ่งค่ะพี่น้องค่ะ มีแม่น้ำค่ะ ป้าป๋าค่ะ อันนี้ก็เป็นแม่น้ำอีกมุมหนึ่งค่ะ
Va?
<laughs> มอเตนบ่ อันนี้ก็อีกมุมหนึ่งค่ะพี่น้องค่ะ เดินสามมือกับบ่เบิดหรอกมั้งพูดถึง ไปค่ะพี่น้องค่ะเอามาให้ดู ไปกันค่ะ เรามาขึ้นรถไฟค่ะพี่น้องค่ะเที่ยวข้างในรอบเอ่อรอบเอ่อเมืองคาวบอยนี่แหละ ซื้อตั๋วคนละ สองร้อยห้าสิบคนละสองร้อยห้าสิบค่ะพี่น้องค่ะไม่ไม่แน่ใจว่าระยะทางไกลยาวแค่ไหนเนี่ยค่ะ เราจะขึ้นรถไฟ เนี่ยค่ะ เราจะขึ้นรถไฟตรงนี้นะคะ ไม่แน่ใจว่า รถไฟจะนานแค่ไหนแต่ที่แน่ๆก็คือซื้อตั๋วขึ้นไปคนละสองร้อยห้าสิบ ซื้อตั๋วขึ้นรถไฟ เที่ยวรอบน่าจะเป็นประมาณนั้นนะคะพี่น้องค่ะ เอาบรรยากาศมาให้ดูตอนนี้ เนี่ยค่ะ เราขึ้นรถไฟโอเคนะคะ